สวัสดีค่ะ ร้าน Yamaha Real Rider นะคะ วันนี้พามาดู Yamaha XSR 155cc ค่ะ สไตล์ Heritage Sport Classic ถ้าชอบความเท่แบบ Vintage แต่ยังไม่ทิ้งความแรงทันสมัยต้องคันนี้เลยค่ะ จุดเด่นนะคะของ Yamaha XSR 155cc อย่างแรกเลยคือสไตล์ค่ะ มาแนว Sport Heritage ผสมความเรโทรกับความทันสมัยค่ะ ไฟหน้ากลม LED สุดคลาสสิก เบาะตอนเดียวทรงวินเทจแต่ขี่สบาย ถังน้ำมันทรงหยดน้ำ เท่แต่เรียบง่าย หน้าปัด Full LCD แต่ใส่มาในกรอบกลมค่ะ มาพูดในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ เครื่องยนต์ 155cc ระบบ VVA มาพร้อมเกียร์ 6 สปีด ขี่ทางไกลไม่เหนื่อย เฟรม Delta Box แข็งแรงน้ำหนักเบาค่ะ โช้ค upside down ด้านหน้า เท่และเกาะถนนดีสุดๆ Yamaha XSR 155 ไม่ได้แค่ดูดีนะคะ แต่ขี่สนุกประหยัดน้ำหนักเบา ขี่ง่ายควบคุมคล่องไม่ว่าจะเป็นขับขี่ในเมืองหรือลุยทริปก็เอาอยู่ค่ะสำหรับ Yamaha XSR 155 นะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากได้ความคลาสสิก หรือใครที่จะนำคันนี้ไปแต่งแนว custom คันนี้ถือว่าตอบโจทย์ค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์อยู่นะคะ สามารถแวะเข้ามาได้ที่ Yamaha Real Rider สาขาไทยราชมีนบุรี หรือติดต่อช่องทางนี้ได้เลยนะคะ